วัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลในวันที่ เจ็ด กันยายนปี หกเจ็ด กันนะครับอ่ามาเริ่มวัตถุมงคลรายการแรกกันเลยนะครับ ผมมีรูปถ่ายโต๊ะหมู่เล็กหลวงพ่อกวยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ รุ่นศิษย์มีครูครับ รุ่นนี้นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่านะครับ ร้อนแรงครับและเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมนะครับ มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับ โต๊ะหมู่เล็กปี หกห้า นะครับ รุ่นนี้ครับรุ่นศิษย์มีครูนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังแผ่นยันครูครับ ยันนะครับ ดวงแก้วสารพัดนึกนะครับ นึกอะไรมักสมปรารถนานะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยดีครับ มีไว้อาราธนาติดตัวนะครับ ป้องกันภัยดีนะครับ โต๊ะหมู่เล็กฉากนี้นะครับอ่านับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมนะครับ ผมมียอดมาแบ่งปันไม่มากนะพี่นะ ผมเปิดให้นะครับ บานละนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีครับ โต๊ะหมู่เล็กปี หกห้า นะครับ รุ่นศิษย์มีครูครับ รายการต่อมาครับ โต๊ะหมู่เล็กไปแล้วครับ เรามารับชมโต๊ะหมู่ใหญ่กันบ้างนะครับ โต๊ะหมู่ใหญ่นะตอนนี้ผมเหลือหนึ่งบานสุดท้ายครับ โต๊ะหมู่ใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ รูปฉากนี้นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่านะครับอ่าที่ถือว่านะครับใช้แทนนะครับอ่าแล้วก็นะครับรูปบานนี้จะมีประสบการณ์นะครับอ่าเป็นบานแรกๆเลยก็ได้นะพี่นะ มีทั้งบานเล็กบานใหญ่นะครับอ่าประสบการณ์ขนาดห้าคูณเจ็ดก็มีนะครับ ขนาดนะครับอ่าบานห้อยคอแบบนี้ก็มีประสบการณ์เยอะแยะเลยนะครับ รูปถ่ายโต๊ะหมู่ใหญ่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ บานนี้ผมก็เปิดให้บานละ สามร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับอ่าวัตถุมงคลรายการต่อมาเลยนะครับ รูปถ่ายครับนั่งพับเพียบครับอ่าปี หกห้า ครับศิษย์มีครูปี หกห้า ครับ ด้านหลังยันครูเหมือนกันครับ บานนี้นะครับ นั่งพับเพียบปี หกห้า นะครับ ผมเปิดให้บานละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่นะอ่าบานละ สามร้อย บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับอ่ารับประกันแท้สากลโดยห้างหุ้นส่วนจำกัด New Dek Hor พระเครื่องครับ รายการต่อมานะครับ รูปหลังพระพุทธนะครับ วันนี้ได้เข้ามาทั้งหมดสองบานนะครับ หลังพระพุทธนะครับ หลังหลวงพ่อโตครับอ่าเป็นรูปพุทธซ้อนนะครับ รูปสุดยอดประสบการณ์ครับ แต่ก่อนนี้นะครับอ่าราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ต้องมีนะแต่ก่อนนะครับอ่าเพราะว่ารุ่นนี้จะมีประสบการณ์มากมายเลยครับ แล้วก็เป็นรูปนะครับที่นะครับอ่าเป็นบานนิยมที่สุดของปี หกห้า ครับอ่าบานนิยมสุดของปี หกห้า นะพี่นะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันครูนะครับอ่าหลังยันครูนะครับ ผมเปิดให้นะครับ บานละ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ บานละ สี่ร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ รายการต่อมาครับ ผมมีตะกรุดหลวงพ่อกำจัดปี ห้าสิบหก นะครับ ตะกรุดตะกั่วจานมือนะครับ หลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะครับ เกจิชื่อดังแห่งจังหวัดชัยนาทนะครับ ปี ห้าหก นะครับ ตะกรุดหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักปี ห้าสิบหก นะครับ มีต่อโค้ดนะครับ กจนะครับ ย่อมาจากกำจัดนะครับ หลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะครับ ท่านถือว่าเป็นเกจิชื่อดังจังหวัดชัยนาทนะครับ อ่า เกจิชื่อดังจังหวัดชัยนาทเลยนะพี่นะ อ่า ต่อโค้ดสองฝั่งครับ กจ กจ นะครับ หลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักครับ เป็นดอกประมาณสี่นิ้วนะครับ ตะกรุดโทนดอกสี่นิ้วนะครับ หลวงพ่อกำจัดจานมือนะครับ หาได้ยากเลยครับ รุ่นประสบการณ์นะครับ ตะกรุดปี ห้าหก หลวงพ่อกำจัดนะครับ ผมเปิดให้ดอกละสี่ร้อยบาทนะพี่นะ ดอกละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับรายการต่อมาครับ ตะกรุดหลวงปู่เล่งนะครับวันนี้ได้เข้ามาสองดอกนะครับตะกรุดหลวงปู่เล่งนะครับมาพร้อมรูปภาพนะครับพุทธซ้อนหลวงปู่เคลือบแบบนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับตะกรุดหลวงปู่เล่งนะครับวัดดงแขวนนะครับรุ่นนี้นะครับอ่ามีต่อโค้ดวอดขอนะครับวัดดงแขวนนะครับเกจิชื่อดังสายเหนียวจังหวัดอุทัยธานีนะครับอ่าแล้วก็มีต่อโค้ดนะชัดเจนนะครับหลวงปู่เล่งวัดดงแขวนครับอ่าสวยเลยพี่นะตะกรุดสายเหนียวนะครับจังหวัดอุทัยธานีครับผมเปิดให้ดอกละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่นะ ดอกละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อ่ารายการต่อมาครับเหรียญหลวงปู่สินนะครับอ่าเหรียญหลวงปู่สินมหาปราบนะครับวัดนะครับระหารใหญ่นะครับจังหวัดระยองนะครับรุ่นนี้ครับปีหกสิบครับเหรียญมหาปราบหลวงปู่สินวัดละหารใหญ่นะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นเนื้อนะครับทองพระประธานหรือว่าทองเหลืองนะครับด้านหลังจะเป็นหลังหนุมานเชิญธงนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยดีครับรุ่นมหาปราบนะครับอ่ารุ่นมหาปราบนะครับอ่าองค์นี้รันเลขหก สามเก้านะครับหลวงปู่สินนะครับวัดละหารใหญ่นะครับอ่าสวยเลยครับองค์นี้นะพี่นะ อ่าเหรียญหลวงปู่สินท่านนะครับ ผมเปิดให้ครับเหรียญละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับพี่นะ เหรียญละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับอ่าราคาเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับทุกรายการนะครับเช่าหาจากผมไปรับประกันแท้ให้นะครับ รายการต่อมาครับยอดขุนพลสิบทิศนะครับรุ่นนี้เป็นของหลวงพ่อสุพจน์นะครับสายเหนียวจังหวัดนครสวรรค์ครับปีห้าเก้านะครับเหรียญหลวงพ่อสุพจน์นะพี่นะอ่าเหรียญเนื้อทองแดงนะครับอ่าทองแดงนะครับมันปูแบบนี้นะครับ อ่าหลวงพ่อสุพจน์ปีห้าเก้าครับสายเหนียวจังหวัดนครสวรรค์ครับอ่ารันเลขกำกับชัดเจนนะครับตอนนี้ผมเหลือยอดไม่มากเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อสุพจน์นะครับ อ่าปีห้าเก้านะครับผมเปิดให้นะครับเหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับสายเหนียวจังหวัดนครสวรรค์นะครับหาได้ยากแล้วนะพี่นะ รายการต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับอ่าเป็นเหรียญครับบรมครูนะพี่นะเหรียญบรมครูหลวงพ่อวันท่านนะครับรุ่นนี้ออกประมาณปีหกสองนะครับอ่าเดี๋ยวผมส่องให้รับชมสักครู่นะพี่นะหกสองนะครับ รันเลขกำกับชัดเจนนะครับเหรียญบรมครูครับองค์นี้เลขมังกรด้วยครับหกแปดเก้านะครับ อ่าหกแปดเก้าครับบรมครูหลวงพ่อวันนะครับวัดคลองคูนนะพี่นะ บรมครูนะครับแปดสิบห้าปีหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับ อ่าเหรียญสวยนะพี่นะอ่าเหรียญสวยเลยครับแล้วก็มีจีวรเกศาหลวงพ่อท่านนะครับอ่าเป็นเนื้อสัตตะนะครับ อ่าผมเปิดให้นะครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอ่ารายการต่อมาครับ เหรียญนะครับอ่าหลวงพ่อสว่างนะครับวัดบ้านหนองจิกครับทายาทธรรมนุสิทธิ์ศิษย์หลวงปู่แสนนะครับวัดบ้านหนองจิกครับรุ่นนี้จะเป็นเหรียญตอกเลขหนึ่งนะครับ หลวงนะครับหลวงปู่อ่าศิษย์หลวงปู่นะครับอ่าศิษย์หลวงปู่แสนนะครับหลวงพ่อสว่างนะครับปีหกสามนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ อ่าเป็นรุ่นแรกของท่านเลยครับเหรียญสวยนะพี่นะ อ่าองค์นี้นะครับเหรียญมันปูเลยครับผิวลุ้งเลยพี่นะอ่าผิวลุ้งเลยครับปีหกสาม นะครับเหรียญรุ่นนี้จะมีรันเลขกำกับชัดเจนครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับ ตอกเลขหนึ่งนะครับ อ่าผมเปิดให้เหรียญละสองร้อยบาทนะพี่นะ เหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมจะมีนะครับอาจจะมีหน้ากากทองทิพย์นะครับมีลงยาแดงแบบนี้นะครับ อ่าลงยาแดงนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาลงยาเงินนะพี่นะลงยาน้ำเงินนะครับ อ่าเหรียญละสองร้อยบาทครับ อ่าหลวงหลวงปู่สว่างหลวงพ่อสว่างวัดบ้านหนองจิกนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ รายการต่อมาปิดตาหมดหนี้ครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับณตอนนี้ผมเหลือยอดหนึ่งองค์นะพี่นะอ่าปิดตาหมดหนี้ปีสามห้าหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับอ่าด้านหลังนะครับจะเป็นหลังยันดวงนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงนะพี่นะอ่ากันดวงตกนะครับรุ่นนี้ครับณชาลีติเสริมโชคนะครับอ่าโชคลาภเมตตามหาเสน่ห์นะครับ สวยพี่นะหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับผมเปิดให้นะครับองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่นะปิดตาหมดหนี้หลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับรายการต่อมานะครับผมมีเหรียญพุทธซ้อนนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินครับเหรียญส่งน้ำปีห้าสิบห้าครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับรุ่นนี้จะเป็นเหรียญนะครับพุทธซ้อนนะครับหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อปานนะครับเนื้อทองแดงนะครับผมเหลือเหรียญเดียวแล้วนะพี่นะอ่าเหรียญพุทธซ้อนหลวงพ่อเพี้ยนนะครับหลวงพ่อปานครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญส่งน้ำนะครับอ่าออกในนามวัดเกินกฐินครับด้านหลังจะเป็นหลังเจดีย์นะครับหลังวัดเกินกฐินแบบนี้นะครับอ่าผมเปิดให้เหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นครับทรงเสมานะครับ อ่ารายการต่อมานะครับผมมีนะครับรูปหล่อนะครับอ่าหลวงตาขึมอ่าหลวงหลวงปู่คีบนะขออภัยครับหลวงปู่คีบครับวัดป่าสุทธาวาสครับเกจิชื่อดังจังหวัดนครพนมนะครับอ่าหลวงปู่คีบท่านนะครับนะว่าเป็นเกจิชื่อดังครับแล้วก็ณตอนนี้มีเหรียญดวงของท่านครับที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับร้อนแรงเลยนะครับอ่าเหรียญหลวงปู่คีบท่านนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับเป็นรูปหล่อเบ้าทุบรุ่นแรกนะครับอ่าพระยุคต้นนะครับ อ่ายุคต้นหลวงปู่นะครับปีหกสองนะครับ หลวงปู่คีบนะครับอ่าองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผมเปิดให้นะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับ ต่อมาครับเนื้อนะครับ สองเค นะครับ สองเค เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ สองเค กรรมการนะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่นะ เหรียญสวยนะครับอ่ารูปหล่อองค์นี้สวยครับเบ้าทุบนะครับ เบ้าทุบหลวงปู่คีบท่านนะครับ รายการต่อมานะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อวันวัดคลองคูณปีห้าหกนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อวันปีห้าหกครับฉากสีทองนะครับ อ่าสร้างน้อยมากครับรุ่นนี้นะครับอ่าสร้างน้อยมากครับล็อกเก็ตนะครับ อ่าหลวงพ่อวันวัดคลองคูณครับ อ่ารุ่นนี้นะครับผมมีตัวอย่างนะครับอ่าตัวอย่างให้รับชมอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ด้านบนหน้าจอแล้วกันนะครับอ่าปีห้าหกครับรุ่นนี้นะพี่นะล็อกเก็ตหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะครับ ผมเปิดให้นะครับองค์ละสองร้อยบาทนะพี่นะ องค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมได้มาทั้งหมดสามองค์นะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนปีห้าสิบหกนะครับรุ่นนี้นะพี่นะ รายการต่อมาเลยนะครับ อ่ารูปถ่ายนะครับหลังตะกรุดปีหกเจ็ดนะครับ ร้อนแรงครับพี่นะรูปหลังตะกรุดฉากนี้นะครับอ่าปีหกเจ็ดนะครับรุ่นศิษย์กตัญญูนะครับอ่าเป็นบานนะครับย้อนยุคปีหนึ่งสองนะครับปีหนึ่งห้าและปีสองหนึ่งนะครับผมเปิดให้นะครับบานละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่นะ รูปถ่ายหลังตะกรุดปีหกเจ็ดนะครับรุ่นศิษย์มีหลักนะครับ รายการต่อมาเหรียญนาคปกนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับปีห้าสิบเก้านะครับเนื้ออัปปาก้าครับมีจีวรเกศาชัดเจนแบบนี้นะครับมีกล่องเดิมครบด้วยครับที่ระลึกอายุนะครับครบรอบนะครับแปดสิบสองปีหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับ เปิดให้นะครับองค์ละสองร้อยบาทอ่ะองค์ละ อ่ะเอาไปสองร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะปกติผมเปิดอยู่องค์ละสามร้อยครับราคาเฉลี่ยให้เลยนะครับ อ่าสวยเลยพี่นะเนื้ออัปปาก้าครับนาคปกนะครับ อ่านาคปกปีห้าเก้าหลวงพ่อวันนะครับ อ่าต่อมานะครับเหรียญนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อวันปีห้าหกนะครับอ่าหน้ากากงอนะพี่นะอ่าหน้ากากงอครับองค์นี้เป็นเนื้อนะครับ เนื้อสัตตะครับอ่าเนื้อสัตตะโลหะนะครับหน้ากากงอนะครับอ่าหน้ากากงอหลวงพ่อวันวัดคลองคูนปีห้าหกรุ่นมหาเศรษฐีครับมีกล่องเดิมครบนะครับหาได้ยากเลยครับปีห้าหกนะครับ พระดีปีลึกเลยนะพี่นะ ผมเฉลี่ยแบ่งปันให้ละกันครับปกติผมจะเปิดอยู่องค์ละห้าร้อยบาทนะผมเฉลี่ยให้องค์ละสี่ร้อยบาทละกันนะครับหาได้ยากแล้วนะครับ อ่ารายการต่อมาเหรียญสี่แปดนะครับเหรียญพระพิฆเนศนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกันปีสี่แปดนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นนะครับอ่าเป็นเนื้อนะครับไมคอนนะไตรมาสปีสี่สิบแปดนะครับแปดสิบปีหลวงพ่อเพี้ยนนะครับมีต่อโค้ดวัดเกินกฐินนะครับอ่าองค์นี้เป็นเนื้อไมคอนครับเนื่องด้วยเป็นเนื้อไมคอนนะพี่นะอ่าถ้าเป็นเนื้อไมคอนโดนอากาศก็จะมีผิวคล้ำดำหน่อยนะครับ ผมเฉลี่ยแบ่งปันให้แล้วกันนะครับเปิดให้นะครับองค์ละสามร้อยบาทนะพี่นะเหรียญพระพิฆเนศนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับหลวงพ่อเพี้ยนท่านนะครับ อ่ารายการต่อมาครับผมมีนกคุ้มเขาควายนะครับ ปีหกหกนะครับของหลวงพ่อกวยท่านนะครับดวงตาฝั่งพอเสกนะครับ อ่านกคุ้มเขาควายนะครับป้องกันไฟนะครับโชคลาภเมตตามหาเสน่ห์ดีนักแลนะครับ อ่าผมจะมีปีหกหกนะครับ อ่ามีปีหกหกนะครับทั้งหมดนะครับสี่ต้นนะครับอ่าสี่ตัวนะพี่นะปีหกหกมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมเปิดให้ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาเต่าเขาควายนะครับผมจะมีปีหกเจ็ดนะครับอ่าทั้งหมดสี่ตัวเหมือนกันนะครับ อ่าทั้งหมดสี่ตัวนะครับตัวละสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับเต่าเขาควายครับพุทธคุณทางด้านนะครับคุ้มกันบ้านเรือนนะครับอ่าหนุนดวงนะครับหนุนทรัพย์นะครับโชคลาภเมตตามหานิยมดีนะครับ รายการต่อมาครับลูกอมเทียนชัยนะครับปีห้าสิบหกหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับณตอนนี้ผมเหลือไม่กี่ลูกแล้วครับผมนะอ่าลูกอมเทียนชัยนะครับจีวรเกษาข้าวสารหินรุ่นแรกหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้รับชมสักครู่นะครับพี่ๆนะ ลูกอมเทียนชัยนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนท่านนะครับ อ่านับว่าถือว่านะครับเป็นเครื่องรางที่ถือว่านะครับเกี่ยวกับทางด้านเมตตามหานิยมดีนะครับ อ่าเมตตามหานิยมนะครับป้องกันภัยดีนะพี่นะ อ่าลูกอมเทียนชัยนะครับมีจีวรเกษา นะครับมีข้าวสารหินข้าวตอกต่างๆนะครับ อ่าลูกอมเทียนชัยนะครับแล้วก็จะมีเป็นรูปภาพนะครับของหลวงพ่อท่านนะครับ เปิดให้นะครับลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่าลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาครับเหรียญนโมตาบอดนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับรุ่นล่าสุดที่มีการจัดสร้างครับที่ออกในนามวัดโคสิตารามนะครับ อ่าเป็นเนื้อรมดำเถื่อนนะพี่นะเนื้อรมดำเถื่อนครับย้อนยุคปีหนึ่งห้าครับอ่าปีหนึ่งห้าก็จะเป็นเนื้อเถื่อนแบบนี้นะครับ รมดำเถื่อนนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันนะตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันปีหกเจ็ดครับ ย้อนยุครุ่นล่าสุดที่ออกในนามวัดโคสิตารามเลยนะครับ ผมเปิดให้นะครับเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นะโมตาบอดนะครับอ่ารายการต่อมาครับผมมีนะครับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นครับอ่าเนื้องอนะพี่นะ อ่าเนื้อเงินสามกษัตริย์นะครับอ่าเงินชาวดีสามสีนะครับรุ่นนี้นะครับปีหกหกนะครับปลุกเสกนะครับหนึ่งไตรมาสนะครับของปีหกหกครับ สร้างแค่สี่สิบสามเหรียญทั่วประเทศไทยนะครับสร้างน้อยมากครับหลวงพ่อท่านเมตตาจานักขระให้ด้วยนะครับ อ่าองค์นี้เลี่ยมกรอบงานไม้พยุงนะครับพร้อมบูชาเลยนะพี่นะ อ่าเหรียญนี้นะครับผมเปิดให้เหรียญละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับมีกล่องเดิมครบครับ กล่องสวยพี่นะเป็นกล่องไม้นะพี่นะอ่าเป็นกล่องไม้สวยเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้หาได้ยากแล้วนะครับ รายการต่อมานะครับเต่านะครับอ่าเป็นเต่านะครับของนะครับอ่าหลวงปู่แสงนะพี่นะอ่าเต่าหลวงปู่แสงครับ อุดมวลสารนะครับรุ่นนี้ครับผมเปิดให้ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับกล่องเดิมให้ด้วยนะครับ อ่ารายการต่อมาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโมวัดจันทนารามปีหกเจ็ดนะครับ เนื้อทองแดงลมดำนะครับรุ่นล่าสุดที่มีการจัดสร้างครับย้อนยุคเหรียญตาเกียครับปีสองศูนย์นะซึ่งเหรียญเล่นหากันหลากหลายพันครับ ด้านหลังจะเป็นหลังแบบเหมือนหลวงพ่อโมนะครับ ผมจะมีเนื้อลมดำมันปูนะครับแล้วก็จะมีเนื้ออัปปาก้าครับ อ่าผมเปิดให้นะครับ เหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่นะ อ่าเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทครับ รายการต่อมาครับอ่าเหรียญเม็ดกระดุมนะครับของหลวงพ่อโมเหมือนกันครับเนื้ออัปปาก้าครับ อ่าเหรียญนี้ผมเปิดให้เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะปีหกเจ็ดนะครับรุ่นล่าสุดเลยนะครับ อ่ารายการต่อมาครับ เหรียญนะครับฉลุนะครับเหรียญหล่อฉลุนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับอ่าปีสามเก้าครับปีลึกหาได้ยากแล้วนะครับ ผมเปิดให้องค์ละสองร้อยบาทนะพี่นะอ่าองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาเหรียญหน้าโล่นะครับ ปีหกเจ็ดนะครับหลวงพ่อกวยปีหกเจ็ดวัดเดิมบางคงคารามนะครับ อ่าเหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผิวไฟนะครับ ผมเปิดให้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ อ่ารายการต่อมาจะเป็นกำไลนะครับ อ่ากำไลข้อมือนะครับปีห้าเก้านะ หลวงพ่อวันวัดคลองคุณครับ ผมเปิดให้วงละนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับราคาเฉลี่ยราคาบูชาหน้าตู้วัดเลยนะพี่นะอ่าเนื้อปากก้าครับกำไลสุดยอดประสบการณ์นะครับ กำไรประสบการณ์ของหลวงพ่อวันท่านนะครับอ่าผมเปิดให้ครับเส้นละสองร้อยบาทนะครับ อ่ารายการต่อมาผมจะมีสมเด็จนะครับหลวงพ่อคูณเสกปีสี่เจ็ดครับสมเด็จบางขุนพรหมปีสี่เจ็ดพิมพ์สังคติมีหูครับ แบบนี้ผมเปิดให้องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทครับมีมวลสารครับแท้ทันพุทธจารย์โตพรหมรังสีปลุกเสกครับออกในนามวัดบางขุนพรหมครับปลุกเสกณวัดบางขุนพรหมครับ ด้านหลังจะเป็นหลังเจดีครับทุกองค์นะครับ หลังเจดีนะครับผมเปิดให้องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะ สังคติมีหู นะครับพิมพ์ฐานแซมแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาจะเป็นพิมพ์เจดีเล็กนะครับ อ่าองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่ารายการต่อมาครับพระกีบบัวยุคต้นหลวงพ่อวิชัยโกวิทวัฒน์หัวเด่นครับ หินอ่อนแกะนะแกะมาจากหินมงคลนะครับด้านหลังหลวงพ่อท่านเมตตาจารย์อักขระให้ด้วยนะครับ องค์นี้ผมเปิดให้องค์ละเจ็ดร้อยบาทนะหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัฒน์หัวเด่นสิทธิ์นะครับสามองค์ครูบุรพาจารย์นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นนะครับศิวลีนะครับ อ่าศิวลีหลวงพ่อพระฉิมหลวงพ่อวิชัยครับยุคต้นเหมือนกันนะครับ อ่าเจ็ดร้อยบาทเท่ากันนะพี่นะเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยนะครับ อ่ารายการต่อมาพระปิดตาครับเนื้อดำใบลานนะครับวันนี้ผมเปิดลุ้นหนึ่งลุ้นนะครับได้กำไรนะครับเปิดให้องค์ละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะพี่นะปิดตาอายุวัฒนมงคลหกเมษายนเก้า ครับปีหกหกหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัฒน์หัวเด่นครับ อ่าสวยพี่นะ อ่าองค์ละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคู่ละห้าร้อยบาทนะครับ อ่ารายการต่อมาตะกรุดปอกกระสุนลูกปืนปีห้าสองนะครับหลวงพ่อวันนะครับ อ่าเหลือหนึ่งดอกแล้วนะครับ เปิดให้ดอกละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเขาจะมีปั๊มโค้ดวัดคลองคูณ นะครับหลวงพ่อท่านนะครับใช้เครื่องเจียในการจานชัดเจนนะครับ อ่าสวยเลยนะพี่นะอ่าเดี๋ยวผมส่องนะครับเขาจะมีตอกโค้ดวัดคลองคูณอยู่นะพี่นะ อ่าสวยเลยนะครับ ดอกละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่ารายการต่อมาตะกรุดนะครับร้อยแปดประการครับเป็นตะกรุดนพคุณนะครับหลวงพ่อวิชัยครับสร้างร้อยแปดดอกนะครับ ยุคต้นปีห้าเจ็ดห้าแปดครับหาได้ยากมากครับเดิมๆจากวัดเลยนะพี่นะหลวงพ่อท่านนะครับจานอักขระเต็มสูบให้เลยนะครับ อ่าผมเปิดให้ดอกละ สามพัน บาทนะครับตะกรุดนพคุณหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับ อ่าโอเคนะพี่นะวันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสนใจรายการไหนก็สามารถแอดไลน์ผ่านช่องทางที่ผมครับขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปได้เลยนะครับหรือว่าใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ